สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเพื่อนๆมีขวดเต็มบ้านกันอยู่ไหมคะวันนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้นะคะ ในขวดนะคะ ปลูกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำค่ะ ได้เป็นเดือนเลยจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
วัสดุอุปกรณ์ของเราค่ะก็คือ ขวดเก่าๆนะคะ เหลือๆนะคะ ที่เพื่อนๆจะทิ้งนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ ก็เป็นดินปลูกนะคะมะพร้าวสับนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ก้อนหินค่ะเพื่อนๆก้อนเล็กก้อนใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ช้อนค่ะ ตะเกียบค่ะกรรไกรค่ะ เมจิกค่ะ คัตเตอร์ค่ะ มาเริ่มทำขวดมหัศจรรย์ด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าขวดพร้อมเมจิกค่ะ อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆตั้งนะคะ เราจะเปิดหน้าขวดเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ ใช้เมจิกนะคะ ขีดอย่างนี้ลงมาเลยค่ะกว้างๆค่ะเดี๋ยวลงมาให้ ชนกับขอบอย่างนี้นะคะ หน้าขวดให้กว้างเลย อย่างนี้นะคะ โอเคแล้วด้านบนนะคะ ค่ะแล้วเพื่อนๆก็ใช้คัตเตอร์เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีกนิดนึงนะคะจิกแล้วเพื่อนๆก็ใช้กรรไกรเลยค่ะเพื่อนๆโอเคแล้วเพื่อนๆก็ โค้งลงเลยค่ะเพื่อนๆตรงเลย โอเคค่ะแม่ก้อยตัดนะคะ ขวดมหัศจรรย์ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่โค้งตัดอย่างนี้นะคะ นี่ได้1ขวด4ขวดที่เหลือค่ะแม่ก้อยขอตัดต่อเลยนะคะตัดขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เพื่อนๆขวดพร้อมนะคะ มาเริ่มด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆขวดนี้นะคะ ไม่ต้องเจาะรูที่ก้นนะคะ เพื่อนๆก้อนหินนะคะ เพื่อนๆใส่ลงไปเลย เพื่อนๆไม่มีก้อนหินนะคะ สามารถใส่มะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือมีเพียงแต่ดินค่ะก็ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆมันก็ใส่มะพร้าวสับลงไปอีกค่ะเพื่อนๆไปเลย แม่ก้อยขอปลูกนะคะ รวยไม่เลิกก่อนเลยนะคะเพื่อนๆต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ ที่เพื่อนๆซื้อมาจากร้านต้นไม้นะหรือเป็นต้นไม้ที่เพื่อนๆขยายพันธุ์ไว้นะคะต้นเล็กๆนี่มาปลูกใส่ ขวดมหัศจรรย์แบบนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ เคาะๆนะคะ ดันๆอย่างนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ดินลงไปค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ใช้ตะเกียบนะคะเกลี่ยดิน ให้ทั่วๆนะคะ ดูว่าดินแน่นนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าต้นรวยไม่เลิกนะคะ ปลูกในขวดนะคะ ปลูกแบบนี้ไม่ต้องรดน้ำค่ะเพื่อนๆขวดหนึ่งค่ะเพื่อนๆเรามาปลูกหอมแดงด้วยกันเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้มะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแม่ก้อยใส่มะพร้าวสับเต็มแล้วแม่ก้อยเติมดินนะคะ นิดเดียวค่ะเพื่อนๆโรยหน้าดินอย่างนี้เลย เสร็จแล้วแม่ก้อยก็นี่ค่ะเพื่อนๆหอมแดงค่ะเพื่อนๆจ๋าทำกับข้าวครั้งต่อไปนะคะ ไม่ต้องไปซื้อไกลถึงตลาดนะจ๊ะหอมแดงเหลือๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะ ที่เขามีต้นงอกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆปลูกเลยค่ะ วางลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกหอมแดงในขวดเป็นรีบๆเพื่อนๆก็แกะออกอย่างนี้นะคะ วางลงไป อยู่ในขวดแล้วค่ะเพื่อนๆ เติมดินลงไปเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆทำข้าวผัดก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่หอมแดงเลยทอดกับไข่เจียวนะคะ ไม่รู้จะใส่อะไร ใส่หอมแดงเลยจ้าเพื่อนๆเพื่อนเสร็จแล้วจ้าวิธีปลูกหอมแดงในขวดนะคะ ปลูกแบบนี้ไม่ต้องรดน้ำเป็นเดือนเลยจ้าขวดนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยจะปลูกคุณนายตื่นสายจ้ามะพร้าวสับมาเลยค่ะเพื่อนๆ มะพร้าวสับนี้แม่ก้อยแช่จุลินทรีย์มาแล้ว1 คืนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์ก็แช่น้ำได้ตามปกติเลยค่ะดินปลูกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขวดพร้อมค่ะคุณนายตื่นสายจ้ามาเลยค่ะปลูกครั้งเดียวพึบมีดอกเลยจ้าแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คุณนายตื่นสายที่เพื่อนๆตัดมานะคะ วางลงไปเลย นะคะ ปลูกคุณนายตื่นสายแบบนี้ไม่ต้องรดน้ำเป็นเดือนก็อยู่ได้นะจ๊ะแบบนี้เลยค่ะใส่ดินลงไปเลยค่ะ ปัก ขวดดินลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณนายตื่นสายนี่เพื่อนๆต้องวางให้เขารับแดดบ้างนะคะเพื่อนๆจ๋าไม้ดอกเนี่ยต้องรับแดดในช่วงเช้าค่ะพอเขารับแดดแล้วเพื่อนๆก็สามารถไปวางไว้บนโต๊ะทำงานได้เลยค่ะหรือมุมสวยๆในบ้านนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะวิธีปลูกคุณนายตื่นสายนะคะในขวดมหัศจรรย์ค่ะวางมุมไหนก็สวย วางมุมไหนก็น่ารักนะคะหรือจะทำไว้ฝากเพื่อนๆนะคะได้เลยนะจ๊ะ สวยน่ารักมากเลยขวดต่อไปค่ะแม่ก้อยใส่มะพร้าวสับเรียบร้อยแล้วนะคะก้อยใส่ดินตามลงไปเลยนะคะ แม่ก้อยก็จะปลูกนะคะกวักมรกตจ้าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองให้กับเจ้าของบ้านนะคะเขาเป็นไม้ที่ปลูกสวยมากๆค่ะเพื่อนท่านไหนที่ชอบปลูกต้นไม้ในบ้านนะคะปลูกต้นไม้ในร่มนะคะกวักมรกตนี่น่าสนใจมากๆค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยปลูกจากใบค่ะเพื่อนๆนี่คือเด็ดใบค่ะแล้วก็ปักลงไปในดินเลยค่ะเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณนะคะเดือน45วันนะคะเพื่อนๆถึงจะเห็นแบบว่า โชว์โขดสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆกวักมรกตจ้าค่ะกวักมรกตนะคะที่เขาเปื้อนดินนะคะแม่ก้อยให้เพื่อนๆนะคะไปล้างรากนะคะนี่เราจะปลูกแบบโชว์โขดสวยๆค่ะเพื่อนๆนี่ แม่ก้อยล้างมาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ รากที่เลยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะตัดพอประมาณนะคะ แล้วเพื่อนๆก็นำนะคะกวักมรกตค่ะนี่เราจะปลูกแบบโชว์โขดค่ะเพื่อนๆแล้วก็โชว์รากสวยๆอย่างเงี้ยขวดพร้อมค่ะเพื่อนๆวางกวักมรกตลงไปเลยค่ะให้เขาโชว์หัวค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกแบบโชว์หัวโชว์โขดค่ะปลูกแบบยกโขดโชว์โขดค่ะเพื่อนๆสวยมากๆเนี่ย ของธรรมดาเป็นแบบของมีค่าเลยค่ะเพื่อนๆขวดเก่าๆไม่ต้องทิ้งนะดินค่ะเพื่อนๆ เติมดินลงไปเลยค่ะ จุดที่เขาว่างๆค่ะเพื่อนๆเติมลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะวิธีปลูกกวักมรกตแบบโชว์โขดสวยๆนะคะปลูกจากขวดพลาสติกขวดมหัศจรรย์กันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสวยมากๆนี่ค่ะเพื่อนๆวางมุมไหนก็สวยหรูเลยค่ะบนโต๊ะอาหารนี่แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆงามมากๆปลูกนะคะต้นนะคะช้อนเงินช้อนทองค่ะไม้มงคลน่าปลูกนะคะเพื่อนๆก้อยใส่มะพร้าวสับนะคะแล้วก็ดินด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะเพื่อนๆนี่ คว่ำเลยค่ะ ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเขาจะได้โตขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่ารัก <laughs> วางตรงกลางนะคะ แล้วก็เติมดินใหม่ลงไปค่ะเพื่อนๆวิธีปลูกต้นไม้นะคะ จากขวดเก่าๆขวดเหลือๆในบ้านนะคะ นี่ กดรอบๆอย่างนี้นะคะ กดนิดนึงรอบๆค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าวิธีปลูกต้นไม้ในขวดนะคะรดน้ำเพียงเดือนละครั้งค่ะสำหรับปริมาณน้ำนะคะ นี่เพื่อนๆที่เพื่อนๆจะต้องใส่ไปนะคะ ที่ ก้นขวดนะคะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณนะคะ1นิ้วนะคะ ถึง2นิ้วนะคะ ให้ใส่แค่นี้นะคะเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะใส่น้ำนะคะ เพื่อนท่านไหนมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเร่งรากเร่งเขียวแบบง่ายๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ1ฝานะคะ เพื่อนๆโอเค นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ต่อน้ำ1ลิตรนะคะเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะแม่ก้อยหนูเป็นนักปลูกมือใหม่นะคะ เพื่อนๆใช้เพียงค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราใส่เพียง1ฝาค่ะเพื่อนๆลงไปเลยเร่งรากเร่งเขียวนะคะ พืชงามเสมอ ไม้ดอกก็ออกดอกสีสวยค่ะ ลาดรถเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ กวักมรกตค่ะเพื่อนๆค่ะ เขียวงามโตเร็วค่ะเพื่อนๆดูที่ก้นขวดอะค่ะให้น้ำสูงประมาณ 1-2 นิ้วค่ะเพื่อนๆโอเค ประมาณนี้นะคะต้นต่อไปค่ะรวยไม่เลิก อยากให้รวยไม่เลิกนะคะ ออกดอกดีนะคะ นี่ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ คุณนายตื่นสายจ้าสูตรนี้เลยค่ะ ดอกเยอะดอกตึมค่ะ ไปเลย ต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะ ลาดรถเลย วิธีปลูกต้นไม้แบบไม่ต้องรดน้ำได้เป็นเดือน เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ลองปลูกแบบนี้กันดูนะคะ นี่เพื่อนๆ ขวดเก่าไม่ต้องทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ นี่ลดขยะได้ด้วยนะ แถมกลายเป็นสิ่งมีค่านะคะ ปลูกต้นไม้สวยๆงามๆแบบนี้กันเลยค่ะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมทำอะไรคะน้องกิ๋ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ก็ด้วยนะคะ
จ้าบ๊ายบายไปก่อนนะคะ มีขวดเยอะๆก็ทำแบบนี้กันเลยนะคะ ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ก่อนบ๊ายบาย